ฟังเด้อเกี่ยวแต่เดียวเกี่ยวไม่ฟังเด้อเกี่ยวแต่เดียวเกี่ยวไม่พอปะไทยแล้วไข่บ่หมายหลวงคนไทยเกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่สิแต่บ่มาเย็นอย่าตาเป็นคำเวลาสักกะเส้นลงหอยสะบิสะบอยลงผู้ลงเหลงลงเหลงเป็นนันเด้อเป็นนันเด้อเป็นสะเป็นสาเพื่อละเมื่อแต่บ่าวก็สิเมตุ่มตัวตุ่มตุ่มตัวตัวกวยกูนอนเปผู้เสไปตาผู้แก่แข็งเจหนูบัวบานบางกลางบึงใบบัวลมนั่นเด้อลมว่าผ่านเป็นสะเหลี่ยมกลางสูงใบงามไหลดีอุเทพทอนแต่ว่าอินปอนลงมาเทพทอนแต่ว่าอินปอนลงมาในจ่าคนน้ำตาลามสีสวยกูปานจันทั่วเฮิงป่าดวงดาละบ่ปานดาของอื่นวาดนั่นเด้อวาสนาสมบูรณ์พ่อหญิงแม่น้อยลองดูแม่หนูยิ้มหยอกเสือยิ้มหยอกเสือรำทาเผินเผินตาเธอเผินเผินพระนางพ่อ ยิ้มนิดละเถิดแม่หนูน้อย สาวปัจจดาพ่อยิ้มให้ยี่แม่แล้วเนี่ยผู้นั่งอยู่หน้าห้าง ยิ้มเนียนละเถิดแม่หนูน้อยยิ้มหน่อยเวลาจะลำ บุญตานี่มาเสน่ห์บุญตานี่มาเสน่ห์หอมดอกเสน่ห์เตเสน่ห์อ่อนลงอุ้ยชมนางยิ้มฟันจีเท้าทีมานั่นเด้อมาผู้ดีผู้เตผู้แลเพียงสะอ่อนหอมดอกสอนกินมาดีวัน ตัวฉันละจีกระสันลำพัน สองไหลของเธอนี่ก็ตึงทำให้ฉันละเบิดคิดถึงผู้สวยว่าใบหน้าของเธอนี่ก็สวยผมเป็นมวยเกียรติเก้านาลีชูช่อมันดอกจำปี ชูช่อมันดอกจำปีก็น้องตะกี้จะได้ไหมน้องลาพอรู้ตะกี้จะได้ไหมแม่บุญไปบุญใจหน่อยบ่หวังว่าจะได้เห็นบุญบ่ได้ทางลงในพวงโลงลงตาเกิดฟ้าใครจะเห็นมาดม ตัวฉันไม้มันจะได้ชม ตัวฉันไม้มันจะได้ชมจะดีก็ดมแล้วก็ให้ สวยเท่สวยจริงตัวนี้ดีออกไอหนอถึงว่าไม่เองคิ้วโก่งได้กับวงเดือนคิ้วโก่งได้กับวงเดือนหาใครจะเหมือนยงเจ้าก็ได้ เมืองพลหรือบ่ระบือบานไทยเมืองพลหรือบ่ระบือบานไทยหาใส่บ่พอคือเจ้าผู้สวยผู้สวยและคือเจ้าผู้สวย ยับของมาหนาห้านเด้อแม่เด้อครับมื้อนี้บ่แดดดอกมื้อนี้อากาศดี นะครับบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นใจอยู่ ว่าแม่นฝนสิตกค่ำตัวมื้อนี้ เอาอันนี้หมอแค่เราเขาลำลำมีลำมีอะไรว่าลำลำมีลำลำมีมีดีมีสุนาเสียรับรองตัวเด้อพ่อไม่สิแดงสีสุขพอได้มวนหูพ่อเด้อพ่อพ่อเด้อพ่อละปรับความรู้สมการศึกษาจะได้หามาลำเมืองยังลืมแจงลืมแจงการแสดงเก่าเราผู้ใดกันหางอนบังใจก่อนเป็นความมาลองเพลงเละลองทำน้องสาแด่ไว้เปิดทุกคนฟังได้บอกว่านุ่มเขาขอพ่อเด้อพ่อละจะพ้องไฟรอ ไปรอไปเราก็ได้เสียงของเพื่อหมอลำเลยขาดจุดโมปากเกาเบาดียองสูเน่จับโยกขวดโยกแก้วลิ้นใส่ไปเลยจับกูใส่โลกเกิดมาละอ่ำไปมีโลกใส่ไม้ไผ่ตามใจเอินสั่งบ่นันนานันนานันนาบ่บานาและหลังเส้นไปตำดูแต่ละลุกเต้ายองกันพวกหมอลำพวกหมอลำมันก็ไปตามท่านพระครูสั่งสอนมาลำให้ฟังศรัทธาศรัทธาผู้ศรัทธาบารามีเมื่อบานทั้งหมอลำเลยกัน เลยอาจจะยังบุญสูงเบาสูงเบาเด้โนเด้โนนวลเออ เอายาวนิทาน ยกแรก ก็เป็นสังเขปไว้สักก่อนนิทานวรรณคดีโลกวรรณคดีธรรม กาดำการ่อนแตงอ่อนแตงเขียว เมื่อนี้เอานิทานทางธรรมมาฝากตอนพี่น้อง ตอนสิทธัตถะออกบวชสักก่อนก่อนสิพบพ่อกับสาวหมอลำพัชราภรณ์ วันที่เปลี่ยนวันหันเทือนมีเดือนเปลี่ยนมีเดือนยิ่งที่มาแม่แปรเปลี่ยนเพียงแล้วก็กลับว่าผู้ละบุญเวียนเปลี่ยนหมุนจังละว่าโลกมีคุณคือคุณละออกผลผู้ทำองค์เข้าตาปว่าคงทนแต่คิดเบิ่งแม่คนละบาละเพียงไฟยังหล่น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 คนละก็คือหนังหนังกระโดดนี่หนังมันบังละว่าทุกมือสารวันแห่งเสียสนุกบังละว่าอกหัวใจเพราะว่าเบิดเงินใส่บางวันเต็มเจ็บไปอะไรใจจะแม่นเกิดนั่นหน้าผู้นั้นหน้านั่นหน้าเกิดนั่นเด้อละผู้ใดแดนแพง แดนแพงแก่งสั่นบ่สมองฟังเอาเรื่องพี่น้องตอนที่สิพุทธประวัติเดี๋ยวละในทุ่งมานะก็ซื้อป่านหัวเย่คอยระแนมฟังเราบ่พอดตอนสี่ตอนนั่นแล้วละผู้ตอนว่านี่ไปบำเพ็ญบวช3 วันบ้านพระนครตอนละที่พาผู้ซ้อนหาอรพิมพากับอุตตาราองค์ลูกตัวนี้ซ้ำบ่คิดน้ำยังแหละพระองค์วางไล่ปล่อยไล่ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ปล่อยละจากเมียและลูกน้อยลูกน้อยไปจะบอกหุ่นใหญ่เหตุที่ตั้งสีได้จากปังป่าอุปามาในใจใจคนกบฏนี้ ก็ยังมีแจ้งแสงใสสว่างสุขทุกข์มีประจำบ้าน จำบังประจำไปโลกคนอ่อนละยังบ่พ้นละวนจอดจำหนาวเอาละไขเพลงนำละมุนนั่งสับแหลกจากเกิดแก่เจ็บตายถึงละบ่มีแนวแก่เป็นเรื่องพระองค์ว่ามีตะบังบาจะไม่หนทางบ่น่าระบายแก่แห่งเดียวเลยละบ่คิดเกี่ยวของละบ่แน่ทั้งหมดหนีไปบำเพ็ญบ่แน่จินหลิงไตตัดสินใจพระองค์ในใจเด็ดเดียวเด็ดเดียวลำพึงอยู่คนเดียวจะละเป็นละวงบ่ละวงหวังวงบ่ละบัง บ่อาจทนอยู่แต่บ่ใจเศร้าหมองเหงามือนั้นในตอนเศร้าอยากไปเที่ยวชมสวนจังได้ชวนในฉันดวนพลันเตรียมมาป่าดาบยาเสเดียวพาพ้นลูลันเสด็จเคลื่อนจากวังกันสนมแห่งสวนตัวไหนดวงใจเต้านางอินทาเจ้าเทวดาลิงลำผู้ละว่าองค์ต้องทำเสด็จออกมาเห็นสวนตัวในสวนใจพระอินทาจังใส่เทววิสุกรรมให้มาทำเป็นคนแก่ชราทรงลาพระองค์เดินไปหา ไปหน้าหาโพธิญาณลำที่สู่กับเนรมิตอยู่ภายพระที่เท่าแก่ชราสักไม่เท่าผ่านหน้าล่าเมื่อยกะหิวหายไก่ไปหาโพธิญาณนอนำเล่ลิงพอ แม่นอย่างนอนอนั้นในฉันบอกเฮา แน่เด้นอในฉันเลยเราแก่ว่าคนเฒ่าเกิดโดน โอ้ยพระองค์เอ้ยนี่ไปใส่กระบอกผลกะจนอยู่คือกันแม่นว่าตัวของเฮา ท่านพระองค์กะพงพอบ่มีรอเรือแล้วไปมันก็ต้องแก่ แน่นอนในฉันเอ้ยเราแก่พระองค์เจ้าเราตะลึงพอรู้สึกซาบซึ้งผู้หนึ่งกับพ่อใจสุขกันได้ในตารอกอังโอ้มาแงง กับในฉันพื้นบ้านพอถึงสวนห้องหำพอละตีรวงลำวันหน้าไกลอรุณแสงอาทิตย์พุ่มพุ่นเสด็จอีกวันหลังมีความหวังพระไทยทรงดังเดิมเสด็จใหญ่เตรียมมีพ้นหัวซ้ายกับนายฉันอายเสียว เสียนี่เพียงกอดข้างพระองค์เจ้านี่บ่รอข้างนี้ไปพบพ่อพญาทีโลคาสิขาถาคุณมันก็เราถามคือเขา พระองค์เอ๋ย ต้องมีแก่เจ็บเป็นพระองค์เห็นท่านตาทัศนะเที่ยวจองกับนางว่าแน่นอ เอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยลัน เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนมันสิ บัดพระจดาพรบ่ท่านได้ไหวผู้อยู่บัดนี้ยาวขึ้นมาอาจารย์เฮา
บ่ได้อีแม่เฮามานั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่บน มาแม่มานี่มาฟ้อนแม่ แต่ว่าแม่เด้อเอื้อยใหญ่อยู่ได้บัดนี้
มาแต่ชมล่มไหนเนาะนี่เนาะอีแม่ผู้โยหนาห่านมาใส่ เสียสีเดียวกันงามเป็นเสียทีมแต่บัดนี้
อันถามทางนั้นเมืองแน่นั่นกินข้าวอิ่มไปมาเถาะ อันคือสิอิ่มแล้วเนาะแม่ถ้าอิ่มแล้วลุกขึ้นฟ้อนเด้อบัดนี้นะ
ฟังล่ำไปน้ำกินเผาไปน้ำก็ได้เด้อแม่ เอาหาเนี่ยหาเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นในลงจอบ่จอบ่กะมักบ่คือกันไผเด้อพ่อละกะมักแนวนี้ แนวเดียวรักคือผมบอกเงินตาคือเด้อแม่นพระเจ้าพระเจ้ากาเอาละทุกเอาเด้อเด้อแม่นไปว่า เบิ่งหาเงินใส่จังละมาคัง หาได้ หาได้เมตตาละมามุนมันมวนดีนอเด้อนอนอเออ มาแล้วหางเครื่องเฮา แม่สาวเหลียวถ้าพี่น้องเขาก่อนเด้อแม่เด้อ เมื่อนี้พี่น้องมานมัสการองค์พระธาตุมาสร้างน้ำทำบุญ ได้มาฟังร้องฟังลำ ผ่อนใดที่ว่ารับทำใดที่ว่าเลิศผ่อนใดที่ประเสริฐบังเกิดแก่พ่อแก่แม่ แก่พี่แก่น้องสายบุญของเข้าเบ้อสู่ปู่สู่คนเด้อเห็นบ่พ่อได้ก็ให้ได้เห็นบ่พ่อมีก็ให้มีรวยอยู่แล้วก็ให้รวยขึ้นรวยขึ้นพี่น้อง ขอเสียงพี่น้องพูดสิรวยไปนาดังๆแน่ครับ เอาลำรวยน้ำกัน เอาอะไรอะไรผู้คนลงได้ละแม่นเลือกตั้ง เลือกตั้งต้องแดงสอสอบ่มีงอเงิน อย่าบังทักในผู้ไปไทยทั้ง จะมีสตังค์แล้วมาให้จ้า สีใจสัญญใจกันเป็นเจ้าเป็นนายกับเงินเดือนเด้อแม่นบ่ได้ บ่ได้ไปเดียวเด้อเฮ้ยเด้อพอแล้วบ่แม่นที่ พึ่ง ที่เพิ่งของเพิ่งของคงย้ำความจนมาเด้อแม่นกันสน กันสนถือรวยเป็นพื้นสาธุเกเด้อสาธุ ลูกซื้อย้ำเกินย้ำกลางค่ำกลางคืนหาตาบอกยอมแม่ แม่อะไรเงินจากความลางสบายถ้ามีเงินมาสบายถ้ามีเงินมาเอาไปฝากเมืองนอกเมืองนาไปในคืนบนเมืองฟ้าไปในคืนบนเมืองฟ้าสบายอุราถ้า โอ้เงินเงิน โอ้เงินเงินเงิน ทุกคนละก็อยากมีเงินสุขเหลือเกินคันมีแบ่งเงินกะละพาหัวพาหัวละพาหัวละวันผู้สาวผู้เส ผู้เสเขาอยากแต่งกันเงินเงินน้ำละแม่นว่านั่น ว่านั่นมีอำนาจกาสีเด้อคุณพ่อพระหลวงผิดน้ำเงิน น้ำเงินมากมายในโลกผู้ละคุณละก็ไปหาบุญ อาโบเอาเงินนำผู้ได้มาแล้วบ่อยู่น้ำพอสามสี่หมื่น สี่หมื่นเงินก่อนก็ดีเงินตัวเดียวเด้อแบ่งทองนี้ตอนนี้มีอำนาจเหลือหลายเสียงเด้อพอละระยะเอาตาย เอาตายบ่เอาไปได้หากำเลยเดี๋ยวนี้สร้างเงินเขามีใส่ที่ตายไปเป็นปีเอาไปบ่ได้เอาให้ก็เอาคืนพาด กระเดิดสร้างเขามีแห้ง เงินคำนี้เป็นของหายากหาอยู่สุมือเป็นมือกินบ่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาฮะนี่ฮะนี่อนุรักษ์เด้อมาถึงแล้วมาเอาแนวเด้อแม่ไปไปมาเอาแนวเด้อแม่ไปบ้านไปบ้านเดนอเดนอโนเด้อ เจอเจอเจอ อนุโมทนาบุญน้ำพอเด้อกับขอบคุณขอบคุณวันนี้ ปังต้นเงินน้ำทีมงานชมรมศิลปินพื้นบ้าน ขอบคุณไปยังเวทีเครื่องเสียงนะครับวันนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเบอร์สุขุสุคน มีหมอแค้นแฟนๆหมอลำก่อนหน้าห้านน้ำเด้อแม่เด้อ จ้องปองแจงแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม วันนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เป่าติดเป่าตาม เห็นใคร ก็ไต่ถามเห็นข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา ในสกุลเมืองนองอย่าลงใจ นครพนมมีไรมีนา ที่พระธาตุที่เคยบูชาจากอีสานบ้านนาไปสิงหาเคยเบา อยุธยาคือดินแดนบ้าน คงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวาน ลืมหนุ่ม นครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์ต้นเดือนมีนา เดี๋ยวนี้ฝนตกเมืองนองที่ตามหาน้องจนทั่วบารา กลับบ้าน เถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนครพนม ขอบพระคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่แม่เด้อ แม่มาจากไหนครับ มาจากชลบุรีโอลบุรีครับ บุญไหลสายเง่าจังไหนมาพอกันเนาะแม่เนาะครับ อยุธยาคือดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวาน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากพี่ไปหลายวันเมื่อไหร่เจ้า จะกลับมา สุขาโซโบเซเวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา เดี๋ยวนี้ฝนตกเมืองนองพี่ตามหาน้องจนทั่วพารา กลับบ้านน้องถือแดงจาจงกลับคืนมาเมืองนครพนม ผู้ใดใส่เสียแดงขอเสียงแน่ครับ เฮ้ยสาวหมอลำกับชุดแดงเด้อวันนี้มาพ่อพี่น้องเขากับชุดแดงคือกัน
ถือว่าเพ่งขอแดงไปก่อนเด้องานนี้ วันอาทิตย์สีแดง ได้เกสรกับปากแดงคือกันเหลา พี่ ว่าเป็นกางเกงในแดงเด้อ
ขอบคุณครับ เดินไอ้บุญพระเข้ากำเดินไอ้บุญพระเข้ากำเดินที่พระทั้งคือเขาพูดลางเขามาแต่บังละกำหมดเดินสามคือบุญเขาจีเดินสี่บุญพระเวสสันดรเดินสี่บุญพระเวสสันดรฟังละพอละจบตอนทุกปี บรรเพลงก่อนนางมาสิ บรรเพลงก่อนนางมาสิตอนลูกนี้เสียงไห้วอนวอน เดินห้าบุญตูสงการเดินห้าบุญตูสงการเดือนหกไม่นานคือบุญบังไฟผู้แทนที่แทนไก่ ผู้แทนที่แทนไก่จุดบังไฟขึ้นไปบูชา เดือน 7คือบุญเบิกบาน เดือน 7คือบุญเบิกบาน ทำตามกาลทุกปีเนาะยัง เดือน 8บุญออกพรรษา บูชาพระพุทธเจ้า คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ดกัน เดือน 9 ค่ำประดับดิน ทั่วทุกถิ่นถือต่อกันมา เป็นการบวงสรวงเทวา เป็นการบวงสรวงเทวา กับดวงวิญญาณผู้ตายจากไป บุญประสาทเดือน 10 กลางเดือน ที่พระเพียรทำต่อกันมา เดือน 11 บุญออกพรรษา เดือน 11 บุญออกพรรษา ถึงเวลาตักบาตรเทโว เดือน 12 คือเดือนสุดท้าย เดือน 12 คือเดือนสุดท้าย คนทั้งหลายทำกันทั่วทิศ บุญกฐินทำกันคือคืน มีขึ้นแต่ทุกปีตามฮีตตามคอง ไม่เคยแปรเปลี่ยน ทั้ง 10 ของเดือนให้จำไว้ ให้จำไว้ คุณแม่ประธานด้วยนะครับ ใครปรบมือขอให้รวย ขอบพระคุณครับ มื้อนี้ศิลปินเฮาหลายคนนะครับ บ่ได้มีแต่สองคนเท่านี้เนาะครับ มันยังมีหมอลำนัทนลินทร์ ปัญญาวงศ์นะครับ พร้อมด้วยพรนิภา นนทฤชา และก็ศิลปินในชมรมอีกหลายๆ ท่านนะครับ จะได้ลำสู่พี่น้องเฮาฟัง
กราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่